แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 113 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 เจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์สำรวจสัตว์ที่เลี้ยงไว้ในฟาร์มแห่งหนึ่งได้ข้อมูลดังนี้ นะคะจำนวนสัตว์ที่เลี้ยงในเดือนมกราคม กำหนดให้รูปวงกลม1รูปนะคะแทนจำนวนสัตว์5ตัวสำหรับในเดือนมกราคมนะคะ จำนวนสัตว์ที่เลี้ยงในเดือนสิงหาคมกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมแทนจำนวนสัตว์10ตัว สัตว์ที่เลี้ยงนะคะใน ฟาร์มก็จะมีไก่เป็ด ปลา นก และวัว นะคะคราวนี้มาดูไก่นับเพิ่มทีละ5นะคะ5 10 15 20 25เดือนมกราคมเลี้ยงไก่25ตัวเป็ดนะคะนับเพิ่มทีละ5 5 10 15เป็ด15ตัวปลา5 10 15 20 25 30นะคะปลา30ตัวนก5 10 15 20นะคะนก20ตัวแล้วก็วัว5ตัว ต่อไปในเดือนสิงหาคมรูปสี่เหลี่ยมแทนจำนวนสัตว์10ตัวนะคะนับไก่นับเพิ่มทีละ10ค่ะ10 20 30เลี้ยงไก่30ตัว เลี้ยงเป็ด10 20รูปสุดท้ายไม่เต็มรูปนะคะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของ10ก็คือ5ก็จะได้25นะคะต่อไปปลา10 20 30 40นะคะนก10กับอีกครึ่งหนึ่งก็คือ15และก็วัว10ตัวนะคะ ให้เติมคำตอบ ข้อ 1 ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดนะคะเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดมีไก่ เป็ดปลานกวัวนับไปนะคะ ไก่เป็ดปลานกวัวเป็นชนิดเดียวกันไก่ก็ไก่นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมี1 2 3 4 5ก็คือ เลี้ยงสัตว์ทั้งหมด5ชนิดนะคะได้แก่อะไรบ้างก็ได้แก่ ไก่เป็ดปลานก วัวนะคะ ได้แก่ไก่เป็ดปลานกวัว ดูจากตารางนะคะ ต่อไป ข้อ 2 ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงในเดือนมกราคมมากเป็นอันดับที่ 2 ดูในเดือนมกราคมนะคะ มกราคมมากที่สุดคือปลา มากเป็นอันดับที่ 2 ก็คือ 25 ตัวก็คือไก่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงไก่ในเดือนมกราคมมากเป็นอันดับที่ 2ข้อ 3 ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงในเดือนมกราคมและเลี้ยงในเดือนสิงหาคม 15 ตัวเท่ากัน อยากจะรู้ว่าเลี้ยงอะไรใน 2 เดือนนี้จำนวน 15 ตัวเท่ากันนะคะ จากตารางเลี้ยงเป็ด 15 ตัวนะคะ แล้วก็เลี้ยงนก 15 ตัว ดูจำนวนเป็นหลักนะคะ จำนวนที่เท่ากันก็คือ 15 กับ 15 15 ในเดือนมกราคมคือเป็ด 15 ในเดือนสิงหาคมคือนกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 3 ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดในเดือนมกราคมและเลี้ยงนกนะคะ และเลี้ยงนกในเดือนสิงหาคม 15 ตัวเท่ากันข้อ 4 ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงไก่และเป็ดในเดือนสิงหาคมรวมกันได้กี่ตัวนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ สิงหาคมเลี้ยงไก่ 30 ตัว เลี้ยงเป็ด 25 ตัว บวกกันนะคะ 0 บวก 5 ได้ 5 3 บวก 2 ได้ 5 เพราะฉะนั้น ข้อ 4 นะคะฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงไก่และเป็ดในเดือนสิงหาคมรวมกันได้ 55 ตัว ข้อ 5 จำนวนนกที่เลี้ยงในเดือนสิงหาคม กับจำนวนนกที่เลี้ยงในเดือนมกราคมดูซิว่า นกในเดือนสิงหาคม 15 ตัว นกในเดือนมกราคม 20 ตัวเพราะฉะนั้นจำนวนนกในเดือนสิงหาคมก็น้อยกว่าจำนวนนกที่เลี้ยงในเดือนมกราคม ข้อ 6 ในเดือนสิงหาคมจะต้องเลี้ยงวัวเพิ่มอีกกี่ตัวคะ จึงจะมีจำนวนเท่ากับปลา ดูเดือนสิงหาคมนะคะ เดือนสิงหาคม เลี้ยงปลา 40 ตัว เลี้ยงวัว 10 ตัว ถามว่าต้องเลี้ยงวัวอีกกี่ตัวจึงจะเท่ากับ 40 เดิมมีอยู่ 10 ก็ต้องเพิ่มอีก 30 ตัวค่ะ ข้อ 6 ตอบในเดือนสิงหาคมจะต้องเลี้ยงวัวเพิ่มอีก 30 ตัว จึงจะมีจำนวนเท่ากับปลา ข้อ 7 ถ้าในเดือนมกราคมกำหนดให้รูปวงกลมแทนจำนวนสัตว์ 15 ตัว จะต้องวาดรูปวงกลมแทนจำนวนปลากี่รูปนะคะ ในเดือนมกราคมนะคะ เลี้ยงปลา 30 ตัว ถ้าเขากำหนดให้รูปวงกลมแทน 15 ก็ต้องวาดรูปวงกลม 2 รูปนะคะ 15 คูณ 1 เป็น 15 15 คูณ 2 เป็น 30 เพราะฉะนั้นข้อ 7 ถ้าในเดือนมกราคมกำหนดให้รูปวงกลมแทนจำนวนสัตว์ 15 ตัว จะต้องวาดรูปวงกลมแทนจำนวนปลา 2 รูป อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 113